มีเครดิตคืออะไร แบบไหนนะ ที่จะเรียกว่ามีเครดิต ผ่อนบัตร ผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ผ่อนมอเตอร์ไซค์แบบนี้เรียกว่ามีเครดิตหรือเปล่า ในคลิปนี้มีคำตอบครับ การที่เรามีเครดิตเนี่ยถือเป็นเครื่องมือยืนยันความน่าเชื่อถือของตัวเราได้เลยนะครับ ข้อมูลเครดิตเหล่านี้เนี่ยบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด หรือที่เรียกสั้นๆว่า NCB จะเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ในฐานข้อมูล เวลาที่เราเคยผ่อนชำระสินเชื่อจากบริษัทต่างๆ สถาบันการเงินต่างๆ ที่เป็นสมาชิกของ NCB เนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลครับ ไม่ว่าเราจะเคยผ่อนบัตรเงินสด ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนบ้าน ผ่อนมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามนะครับ ถ้าบริษัทเหล่านั้น Finance เหล่านั้นเป็นสมาชิกของ NCB ข้อมูลของเราก็จะถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลครับ แบบนี้แหละครับก็จะถือว่าเรามีเครดิตแล้ว แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณผ่อนตรงทุกงวด ไม่เคยค้างชำระ ผ่อนมานานเกิน 1 ปีนะครับ ข้อมูล Finance เวลาขอสินเชื่อก็จะขึ้นมาว่าคุณน่ะเครดิตดี แบบนี้ก็จะง่ายมากเลยครับ เวลาขอกู้อะไรก็จะง่ายยิ่งขึ้น ได้สิทธิพิเศษมากมายเลย เปรียบเสมือนกับว่าเขารู้จักนิสัยใจคอของคุณแล้วนั่นเอง ทีนี้รู้หรือยังล่ะครับว่ามีเครดิตเป็นยังไง และยิ่งถ้าเกิดคุณรักษาเครดิตของคุณไว้ดีนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าคุณมีความน่าเชื่อถือที่ดีนั่นเองครับ หากเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ